เอาดีอาจารย์อุ้ม วันนี้ไม่ใช่อาจารย์แม็กนะวันนี้เป็นอาจารย์อุ้ม กับอาจารย์แม็ก อาจารย์แม็กไปไหนไม่รู้ อาจารย์อุ้มมือสำรองเลย ตักดินเต็กบุกี้เหมือนกันมือสำรองก่อน สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง เก็บมาครึ่งนึงแล้วนะปลาไหลน้อยวะ ปลาไหลมันยังเหลืออยู่นะพี่น้องนี่ เอากับ จานแม็กเมื่อวานนี่ตรงนี้ เดี๋ยวดึงมาจากโน่น นี่ดินใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวนี้ ไหนปลาไหลทำไมตัวน้อยแท้ปลาไหลนะ เรือตัวน้อยแท้ปลาไหล พี่ตา เรือตัวน้อยแท้ปลาไหล <laughs> เอาอยู่วันนี้นี่ไม่ได้ตัวใหญ่ด้วยวัน อืม โมเสนไปกับแมคโคร ดูเลย ตาบอกเอาไปปล่อยนะยังไม่ตายนะ มันแข็งไม่รู้จะตายไหมเดี๋ยวไปลองไปปล่อยกันดู มันไม่มีเพื่อนนะ เดี๋ยวไปปล่อยก่อนมันจะรอดไหม มันตัวเล็กแกไม่กินเท่าหมากคูณนี่แหละ ขนาดเท่าหมากคูณนี่แหละพี่น้อง เอามาทำบุญกันหน่อย ทำบุญกันหน่อยเรา ปล่อยปลาไหล ปล่อยปลาปล่อยปลา ตาย ไปได้ไหม ยังไม่ตายง่ายนะผมว่านะ เห็นไหมจะตายไหม พี่น้องมันจะตายไหมจะไปรอดไหม เดี๋ยวค่อยมาดูกัน บางทีถ้ามันไปก็แสดงว่าไม่ตายถ้ามันไม่ไปก็แสดงว่า มันยังดิ้นอยู่นะ ปล่อยฟองมาแล้ว รอดเลยล่ะเด้อ มันตากแดดอยู่ตั้งนานเด้มันจนจะแข็งแล้ว รอดก็รอดถ้าไม่รอดก็ปิ้งเท่านั้นแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง จะกลับมาดู อ่ะ ดูแมคโครกันต่อ เพราะว่ามันน่าจะหลงเหลืออยู่นะตัวใหญ่มัน ไป ใส่เยอะๆน้อยใส่น้อยโพด นี่ปลาไหลอีกตัวหนึ่งคนนะพี่น้องใช่ไหม น่าจะเป็นปลาไหลนะ เนี่ยเนี่ยเห็นตัวอีกตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยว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 ลูกพี่เดี๋ยว เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว อ่ะเจอตัวใหญ่แล้ว มาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้กินเป็นอยู่นี่พี่น้อง นะ มันมาจากมันมากับกุ้งกีรถนะ มันยังคงเหลืออยู่ มันมันมัน <laughs> มันอยู่ด้วยพี่น้องมาหาถ่าย ที่จะได้ปลาไหลไปกินอยู่นี่ ไปเลยลูกพี่ ไปปล่อยตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งมันจะมามันมีอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่ มื้อเช้าบ่ได้หาอันบ่ น้องไม่ได้หานะตักใส่รถอย่างเดียวตั้งแต่นู่นแหละไปตรง รถไถรถเกรเดอร์ตรงหน้างานนั่นแหละ แต่ไม่ปล่อยนะตัวนี้ไม่ปล่อยมันตัวใหญ่ จะได้ หรือตอนนั้นก็จะถ้ามันไม่ตายก็จะถ้ามันตายก็จะประมาณ น่าจะไม่ตายหรอก ปล่อยตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ปล่อยเนาะ ทำบุญแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่ทำ มันไปกับรถก็น่าจะเยอะอยู่นะไปกับกุ้งกีนี่น้องแกตักน้องเมื่อกี้ไม่ได้หาน้องอุ้ม นั่นนะมันจะอยู่โซนนั้นแหละโซนปลายกุ้งกีนั่นแหละ เขาทำงานเนาะเขาไม่ได้มาหาปลาไหลเนาะ ผมก็มาทำงานเหมือนกันแต่มาหาปลาไหลด้วย ถามน้องแกไม่ว่าจะลงบ่อไหมยังไม่รู้เหมือนกันแกว่าดินมันยังขาดอีกเยอะยังดินยังไม่พอนะ ตรงหน้างาน น้องเอาไปเมื่อวานมีแต่รุ่นนี้นะรุ่นนี้ก็ใหญ่กว่านี้ที่น้องแกเอาไปเมื่อวาน เอาใส่อะไรดีเนาะ นี่ <laughs> เอาอยู่ท้ายรถ ไปไปไปไม่ไปไม่ไปโดนเดี๋ยวใส่ให้อีกเด้อ ป๋าศักดิ์เดี๋ยวโดนจัดหนักเด้อไปเด้อ ไม่รู้น้องแกจะตัดลงตรงไหนนะ บอกว่าจะลงบ่ออยู่บอกว่างั้น ปีนขึ้นไปไหน ไปท่าใหม่ป่ะ ผมรอดีๆก่อนแกว่า มันจวดนะรถคันนี้นะมันจะจวดเร็วๆหน่อย มันไม่ได้ตามมือธรรมดานะมันเกินมือเราเลยนะ เปลี่ยนกันขับนะคนขับแมคโครไปขับหกล้อแล้วคนขับหกล้อมาขับรถแมคโคร มันไปเปลี่ยนกันตากแอร์มันร้อน อันนี้คอมมันคอมมันเสียเอาไปซ่อมอยู่ เกิดคิดมาก็ต้องได้ปลาไหลเลยนะไม่ต้องหายากนะ ถ้าบ่อมีถ้าบ่อมีเยอะก็มีเยอะนะบ่อไม่มีหาเท่าไหร่ก็ไม่มีนะ เจออีกทีก็ต้องนู่นเราต้อง ต้องใช้อยู่กับ ปลาไหมตรง เกตเดอร์นั่นแหละ ลุ้นปลาไหลก่อนพี่น้องจะได้อีกสักตัวไหม แต่ผมว่ามันยังมีเหลืออยู่ด้วย เพราะนั้นตรงริมบ่อเก่าตรงรอยแมคโครช่วงมันจะยาวไปถึงนี่ ต้องไปหาขวดน้ำใส่ให้มันใหม่ เราคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะเก็บปลาก่อนนี่ เดี๋ยวไปหาที่ใส่ปลาไหลก่อน ได้แล้วหนึ่งตัว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ